สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเตรียมปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกที่จะทำให้ทีมท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกและบรรดาลีกใหญ่ของยุโรปไม่ได้สิทธิ์ไปลุยถ้วยใบโตของยุโรปโดยอัตโนมัติอีกต่อไปแล้ว โดยแผนการดังกล่าวคาดว่าจะเริ่มใช้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ SO Report by Sir-Oh มีคำตอบมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แผนการใหม่ของยูฟ่าในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อจำกัดไม่มีทีมหน้าใหม่ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปง่ายเกินไปอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แผนการดังกล่าวได้รับการเปิดเผยในรายงานประจำปีของสมาคมฟุตบอลอังกฤษว่ายูฟ่าได้เสนอแนวความคิดให้ สามสิบสอง ทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ต้องมาจากอันดับในลีกของแต่ละประเทศตลอด สี่ ฤดูกาลหลัง โดยเริ่มต้นคำนวณตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นั่นหมายความว่าทีมที่จะจบท็อปโฟร์เพียงฤดูกาลเดียว จะหมดสิทธิ์ได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หากแต่ต้องทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องนานหลายปี เอฟ เอ ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันรายได้ของบรรดาสโมสรชั้นนำยุโรป และยังจะเป็นการลดการแข่งขันแย่งชิงท็อปโฟร์ของลีกภายในประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตามมันยังคงมีช่องทางพิเศษหรือทางลัดให้สามารถคว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้ นั่นก็คือการคว้าแชมป์ลีกหรือการผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกยูโรป้าลีกที่จะมีการปรับรูปแบบมาเหลือเพียง สามสิบสอง ทีม ส่วนโควต้าของทีมที่ได้เล่นยูโรป้าลีกจะมาจากอันดับในลีกและทีมที่เข้าถึงรอบตัดเชือกในศึกยูฟ่าคอนเฟเรนซ์ลีกซึ่งเป็นการแข่งขันใหม่ที่ตั้งเป้าจะเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับการแข่งขันยูฟ่าคอนเฟเรนซ์ลีกนี้จะเหมือนกับดิวิชั่น สาม ของฟุตบอลยุโรป โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน สามสิบสอง ทีมในช่วงเริ่มต้น ก่อนจะขยายเพิ่มเป็น หกสิบสี่ ทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ส่วนทีมที่จะได้สิทธิ์มาแข่งขันในรายการนี้ ก็จะดูจากอันดับที่จบในการแข่งขันของเกมลีกภายในประเทศนั่นเอง แนวความคิดทั้งหลายเหล่านี้เกิดจากการผลักดันของอันเดอันเยลลี่ ประธานสโมสรยูเวนตุส ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานสมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรปอยู่ด้วย อันเยลลี่ได้อธิบายถึงแนวความคิดของเขาในเรื่องนี้ โดยอ้างอิงถึงการที่อตาลันตาได้สิทธิ์มาแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ ว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ ทั้งที่พวกเขาไม่เคยมีประวัติศาสตร์ในเวทียุโรป และเพิ่งทำผลงานได้ดีมาเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น หากแผนการนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี และผ่านความเห็นชอบของยูฟ่า มันจะทำให้สโมสรเล็กแทบจะหมดโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เหมือนอย่างที่เลสเตอร์ วูฟ หรือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด พยายามไขว่คว้าความสำเร็จในซีซั่นนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้ำกันอีกทีว่า นี่ยังเป็นเพียงแนวความคิดในเชิงหลักการ และต้องรอการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางยูฟ่าอีกครั้งหนึ่ง และจะเริ่มต้นใช้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป และเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ฝากความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ